สวัสดีครับพี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วในวันที่ 6 ตุลาคม 2565 พบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมานะครับวันนี้ผมมีข่าวอยู่หลายเรื่องนะครับจะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคนผู้ฟังไปนะครับข่าวก็เป็นข่าวสถานการณ์การรบกันในประเทศเมียนมานะครับเรามาต่อกันที่กะเหรี่ยง KNU นะครับว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องไล่ใช้ทางอากาศยานเข้าไปโจมตี อย่างหนักหน่วงเลยนะครับทำให้วัดวาอารามอุโบสถต่างๆของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงได้เสียหายย่อยยับเป็นจำนวนมากนะครับตั้งแต่เช้าในวันนี้นะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องมาล่ากองทัพคามายา44นะครับที่เป็นกองพันที่3และกองพันที่8และกองพันที่1นะครับที่ได้เข้าร่วมการโจมตีในพื้นที่ของรัฐปยาของที่กะเหรี่ยง KNU ที่วอเล่กอรเลกนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมนอ่องใช้ทางอากาศยานฐานลำนะครับเข้ามาถล่มโจมตีวัดวาอุโบสถต่างๆของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงที่ในพื้นที่เกาะสุเลนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่กำลังเสริมเข้ามาในพื้นที่กำลังพลเป็นจำนวนมากที่เข้ามาในจุดในพื้นที่ของพื้นที่กะเหรี่ยงกองพลที่6กะเหรี่ยง KNU นะครับก็ได้เสริมทัพเข้ามาเป็นหลายกองพันที่เดียวนะครับฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยง KNU ก็ได้สกัดพื้นที่และเสริมกำลังพลขึ้นมาหลายกองพันเช่นกันนะครับที่ได้สกัดพื้นที่และโจมตีกองทัพเมียนอ่องและเสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่า34นายและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องภายใต้ของเจมินทุนที่ได้เป็นรองน้องเมียนอ่องนะครับที่เป็นมินออนไลน์นะครับที่ได้มีการไม่พอใจนะครับไล่ขนเฮงทางอากาศยาน3ลำที่เป็นเครื่องบินขับไล่นะครับเข้ามาโจมตีวัดวาวัวชดและโรงเรียนของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับในพื้นที่กะเหรี่ยงที่ได้มีการได้รับบาดเจ็บก็มีพี่น้องประชาชนหลายคนนะครับที่ได้รับบาดเจ็บและได้มีการหามส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อยนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเนนอ่องที่ได้ใช้ทางอากาศยานโจมตีอย่างหนักหน่วงในพื้นที่ของกะเหรี่ยงต่างๆนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องไม่พอใจทางที่ของกองกำลังกะเหรี่ยง KNU เข้าไปจู่โจมตีกองพันของกองทัพลูกน้องเมนอ่องมีการร่วมตายเป็นจำนวนมากนะครับฝ่ายกองกำลังกะเหรี่ยง KNU ก็ได้มีการได้รับบาดเจ็บ4นายและเสียชีวิตไป3นายนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพมาล่าลูกน้องมีนออนไลน์ใช้ทางเครื่องบินขับไล่และเครื่องบินทางอากาศยานเข้ามาจู่โจมตีอย่างหนักเลยนะครับในพื้นที่กะเหรี่ยงนะครับที่ได้เกิดการปะทะกันนะครับทำให้พี่น้องประชาชนชาวกะเหรี่ยงกอชุเลไล่ตื่นกระหนกตกใจพากันหนีออกจากพื้นที่ หนีโหซุกโหโซนหนีไปคนละทิศคนละทางนะครับหนีไปที่พักพิงที่มีการปลอดภัยก็ได้ถูกระเบิดของกองทัพลูกน้องมินอ่องที่ได้เปลี่ยนนักบินมาถึงระเบิดซ้ำอีก2ลูกทำให้พี่น้องชาวกะเหรี่ยงที่ได้หนีไปที่ปลอดภัยที่พักพิงก็ไม่ปลอดภัยนะครับก็ได้ถูกฝ่ายกองทัพมินอ่องลายไล่เข้ามาโจมตีซ้ำอีกหลายรอบนะครับและฝ่ายกองทัพมินออนไลน์ที่ได้เสริมทัพและเสริมกำลังพลเข้ามาในพื้นที่เป็นจำนวนมากและมีการถึงระเบิดลงมาอย่างต่อเนื่องและขนทางเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินขับไล่3ลำนะครับรวมทั้งหมดก็ไม่ต่ำกว่า7ลำนะครับเพราะว่าในพื้นที่ของกะเหรี่ยงกอชูเดที่ได้ถูกการโจมตีด้วยทางอากาศยานทำให้พี่น้องประชาชนตื่นตระหนกตกใจไม่กล้าอยู่ในพื้นที่หรือในหมู่บ้านต่างๆที่ได้เกิดการปะทะกันนะครับฝ่ายกองทัพมินออนไลน์หรือมินออนไลน์ได้สั่งการลงมาให้ปราบปรามกลุ่มชาติพันธุ์หรือกลุ่มกะเหรี่ยงหรือกลุ่มรัฐกินหรือกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาวพม่าหรือกลุ่มรัฐมอญต่างๆให้หมดเกลี้ยงที่สุดให้ได้เยอะที่สุดและให้อนุญาตให้ใช้ทางอากาศยานโจมตีอย่างหนักนะครับให้ฆ่าล้างทุกชาติพันธุ์ทุกเผ่าพันธุ์ทั่วฝ่ายกองทัพมาล่าหรือลูกน้องมินออนไลน์หรือมินออนไลน์นั้นกล่าวว่าในประเทศพม่าและในประเทศทั้งหมดมินออนไลน์ใหญ่เหลือเพื่อนทุกจุดและมีการปราบปรามหรือจะทำอะไรก็ได้ไม่มีใครมาห้ามหรือใครไม่มีจิตจะมาห้ามมินออนไลน์นะครับมินออนไลน์สามารถทำได้ทุกอย่างไม่ว่าผ้าสวงผ้าพุทธรูปผ้าต่างๆที่มีในประเทศนะครับเรื่องของสุทธิมนุษยโจรนั้นมินออนไลน์จะไม่ส่วนแล้วนะครับเพราะว่ามีการปราบปรามอย่างหนักเลยมีการฆ่าล้างทุกชาติพันธุ์ทุกเผ่าพันธุ์ทุกพื้นที่และทุกรัฐทุกภาคนะครับในเวลา 10 นาฬิกากว่าๆได้มีเครื่องบินขับไล่ F-79 3 ลำนะครับเข้ามาจู่โจมตีในพื้นที่กองรัฐกะเหรี่ยงกองพลที่ 6 ที่ได้เป็นกะเหรี่ยงกอชูเดนะครับนี่พี่น้องประชาชนล่มตาย 3 คนนะครับเพราะว่าทางแรงระเบิดของกองทัพลูกน้องมินออกมาถึงระเบิดไฉบ้านวาอุโบสถหรือโรงเรียนต่างๆเสียหายย่อยยับได้มีการสูญเสียเป็นจำนวนมากนะครับเพราะว่าประเมินมูลค่าไม่ได้ที่ได้รับการเสียหายในพื้นที่ต่างๆนะครับก็ถูกฝ่ายกองทัพมินอองได้ที่ได้เข้ามาปราบปรามข้าร่างเผ่าพันธุ์ต่างๆติดกับแนวชายแดนไทยที่มีการปะทะกันเป็นประจำทุกวันนะครับก็เป็นในพื้นที่ของกะเหรี่ยง KNU และกะเหรี่ยง KNLA นะครับพี่น้องประชาชนรายงานมาว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้ใช้ทางอากาศยานมาถึงระเบิดใส่ในหมู่บ้านของพี่น้องชาวกะเหรี่ยงสนั่นหวั่นไหวหลังทั่วไปทุกทิศทุกทางและดังทั่วไปถึงทางประเทศไทยนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนชาวกะเหรี่ยงก็ไม่กล้าอยู่ในหมู่บ้านได้พากันหนีนะครับหนีเอาตัวรอดอย่างเร็วไม่ทันได้อะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพลูกน้องมินอ่องหรือมินอ่องสั่งการมาให้โจมตีปราบปรามด้วย แรงระเบิดขนาดใหญ่ทางอากาศนะครับเพราะว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เมียนออนไลน์สั่งการให้ฆ่าล้างทุกชาติพันธุ์ที่มีในประเทศนะครับเพราะว่าเมียนออนไลน์ถ้าจะมีแผนการทางภาคเหนือของประเทศจีนสั่งลงมานะครับที่ได้มาปราบปรามกลุ่มชาติพันธุ์หรือกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนชาวพม่าเช่นกันก็ไม่เว้นนะครับแม้แต่พระสงฆ์นะครับยังยิงและทำลายวัดวาอุโบสถต่างๆเสียหายไปหลายแห่งแล้วนะครับในวันนี้ฝ่ายกองทัพเมียนออนไลน์ที่พยายามถล่มโจมตีด้วยปืนใหญ่และปืนทางอากาศและระเบิดใหญ่ที่ทิ้งลงมานะครับในเวลา 16 นาฬิกาได้มีขบวนของกองทัพเมียนอ่องกำลังมีอยู่ 200 กว่าคันที่กำลังจะเข้ามาสู่ในพื้นที่ของกระเด่ง KNU นะครับก็ตอนนี้ได้สกัดพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้วทั้งสองฝ่ายก็ได้ยิงปืนโคกปืนใหญ่เข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องเอารัดเอาเปรียบใช้ทางเฮลิคอปเตอร์ได้ทางเครื่องบินขับได้เข้ามาโจมตีอย่างหนักหน่วงในพื้นที่กระเด่งกองพลที่ 6 นะครับและยืดเยื้อไปถึงทางรัฐกระเด่งของกระเด่งแดงนะครับมีการทิ้งระเบิดอยู่หลายครั้งตามเนตเขาและทางเข้าของจังหวัดเลยก่อนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้ใช้ทางอากาศยานเครื่องบินขับไล่ทิ้งลูกระเบิดไปมั่วทั่วทุกทิศทุกทางไม่ว่าบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนหรือฝูงบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่กำลังรวมตัวกันที่กำลังจะหนีออกหมู่บ้านหรือจังหวัดนะครับก็ได้ถูกฝ่ายกองทัพเมียนอ่องหรือภายใต้ของมินออนไลน์สั่งการให้ปราบปรามและฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ทุกชาติพันธุ์และให้เอาให้ถึงที่สุดนะครับไม่เว้นอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่าฝ่ายมินออนไลน์ได้สั่งการลงมาให้ปราบปรามกลุ่มกะเหรี่ยงให้มากที่สุดเพราะว่าภายในปี 2021 นี้และปี 2022 นี้มีการโจมตีอย่างหนักนะครับเพราะฝ่ายกะเหรี่ยงไม่ยอมอยู่ภายใต้ของกองทัพมินออนไลน์นะครับมินออนไลน์ก็ได้สั่งการให้มาฆ่าล้างทั้งหมดในรัฐกะเหรี่ยงต่างๆนะครับก็มีการทิ้งระเบิดสารเคมีไปบางส่วนแล้วนะครับในเวลา 15:31 น.นะครับที่เป็นกองทัพข้ามายา GG นะครับที่เป็นกองพันที่ 3 นะครับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงหลายพื้นที่หลายภาคหลายรัฐนะครับก็น่าเปลี่ยนห่วงเช่นกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เปลี่ยนช่วงหน้าฝนนะครับฝนก็ตกมากและมีการได้หลบหนีออกไปอยู่ในป่าและริมแม่น้ำต่างๆที่เอาตัวรอดนะครับและฝ่ายกองทัพเมียนอ่องหรือเมียนออนไลน์ที่ได้สั่งปราบปรามให้ถึงที่สุดและให้มีการให้ได้ยึดฐานของกองกำลังกะเหรี่ยงในพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ฝ่ายกองทัพเมียนออนไลน์ได้ผิดพลาดไปหลายหนแล้วนะครับหลายครั้งแล้วนะครับเพราะว่าไม่สามารถยึดได้ไล่ถูกการสังหารลูกน้องเมียนอองไปเป็นจำนวนมากในปีนี้ก็เกือบพันแล้วนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่เข้ามาเสียทหารในพื้นที่ของ รัฐกะเหรี่ยงต่างๆทางสองพื้นที่และสองรัฐนะครับไม่ว่ารัฐกะเหรี่ยงแรงรัฐกะเหรี่ยงเกาะจูเลที่เป็นกะเหรี่ยงกองพลที่6ที่เป็นพี่ของกลุ่มต่างๆในพื้นที่นะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้ยิงปืนใหญ่มาในพื้นที่ของเมียวดีมาตกไถ่ที่วอลเล่นะครับก็ได้ทำลายบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเสียหายไปไม่ต่ำกว่า8หลังแล้วนะครับเวลานี้ฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่พยายามจะปราบปรามและฆ่าล้างทุกชาติพันธุ์นั้นก็มีการพยายามโจมตีอย่างเต็มที่แล้วนะครับกองทัพเมียนอ่องข้ามายา304นะครับก็ไม่สามารถเข้ามาในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนได้นะครับก็เลยถูกกองกำลังกะเหรี่ยงกองพลที่6เข้าไปสกัดพื้นที่ได้นะครับที่จะรีดไถ่ทรัพย์สินบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนก็ไม่สามารถทำได้ได้แต่มีการทิ้งระเบิดทางอากาศยานเท่านั้นนะครับเพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้เอารัดเอาเปรียบกองกำลังกระเด่งที่ในพื้นที่ของเกาะจุเลที่ได้เกิดการปะทะกันนะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องก็ได้มีการล้มตายเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าฝ่ายกองกำลังกระเด่งได้เปรียบการเรื่องของการโจมตีและการแข่งแกร่งและการเข้าสู้ในพื้นที่ของที่มีการสู้รบกันได้ปะทะกันนะครับฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้เข้ามาสู่ในพื้นที่ไม่คุ้นเคยและมีการล้มตายเพิ่มขึ้นและฝ่ายกองทัพเมียนอ่องก็ได้ใช้ทางอากาศยานมาโจมตีแทนนะครับครับสำหรับเรื่องของสถานการณ์การสู้รบกันในประเทศเมียนมาที่เกิดการปะทะกันเป็นประจำนะครับวันนี้ผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกท่านนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเลยนะครับแต่ละภาพข่าวดีๆที่อัปเดตมาใหม่นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีทุกท่านครับ